ค่ะ วันนี้นะคะจอยก็จะพาเพื่อนๆมารีวิวเป็ดปักกิ่งของร้านนี้เลยค่ะ ร้านเชฟป้อมนะคะ Chinese Cuisine by Todd นะคะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็มาถึงบริเวณหน้าร้านกันแล้วนะคะ ก็ที่นี่นะคะก็จะติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะ นี่บรรยากาศหน้าร้านนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันเลยค่ะ นะคะ ทางเข้า ก็ในช่วงโควิดนะคะ ทางร้านก็จะจัดให้เรานั่งห่างๆกันค่ะ เนี่ยนะคะ ถึงแล้วโต๊ะของเรา มาดูเมนูกันบ้างนะคะ นะคะ เป็นเมนูของเชฟป้อมนะคะ มันก็จะมีติ่มซำนะคะ ต่างๆ ติ่มซำทอดนะคะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะ ซาลาเปา หูฉลามก็มีนะคะ ผักต่างๆเนาะ วันนี้เราสั่งจองเป็ดปักกิ่งมาแล้วนะคะ หนึ่งตัว แล้วก็ตัวเนื้อเป็ดเนี่ยเอาไปทำเป็นเนื้อเป็ดผัดพริกไทยดำนะคะ ระหว่างรอเราก็ดูเมนูกันไปเพลินๆก่อนเนาะ แบบเซตก็มีนะคะ เป็ดปักกิ่งของเราก็มาแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวเนื้อนะคะ เอาไปทำเนื้อเป็ดผัดพริกไทยดำนะคะ น่ากินมากเลย วันนี้เราสั่งแค่สองเมนูนะคะ ก็คือตัวเป็ดปักกิ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นปลาเก๋าดำนะคะ นึ่งซีอิ๊วกินกับเส้นใหญ่ ผัดแห้งนะคะ ก็รออยู่นะคะ เมนูที่สอง เดี๋ยวยังไงเรามาชิมเมนูนี้ก่อนเลยค่ะ กันเลยค่ะ ตัวแป้งนะคะ ก็บางแล้วก็นุ่มดีนะคะ วางเลย แล้วก็ตัวเป็ดนะคะ หนัง ก็ให้ดูนะคะ แล่บางดีนะคะ แล้วก็ ดูกรุบกรอบนะคะ น่ากิน ใส่นี้ดีกว่า ค่ะ แล้วก็เครื่องของมันนะคะ แตงกวา แครอทนะคะ หอมนะคะ แล้วก็พริก อุ้ย นะคะ แล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มเป็ดปักกิ่ง ใครชอบจิ้มเยอะจิ้มน้อยนะคะ จอยเนี่ยเป็นคนชอบทานน้ำจิ้มมากเลย ก็จะขอใส่เยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ม้วนเลยค่ะ ม้วน จึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่า อืม อืม อร่อยอ่ะ ก็ถือว่าอร่อยนะคะ สำหรับคนที่ชอบเป็ดปักกิ่งเนี่ย อืม เป็ดเนี่ยกรอบ หนังกรอบนะคะ น้ำจิ้มอร่อย นะคะ ก็ถือว่าเป็นเป็ดปักกิ่งที่อร่อยอีกร้านนึงเลยทีเดียว ถัดมามาชิมเนื้อเป็ดผัดพริกไทยดำบ้างนะคะ นี่นะคะ ชิมเลย นี่นะคะ เนื้อเป็ด อืม เนื้อนุ่มมากเลยค่ะ ไม่แข็งเลย อืม แล้วก็ รสชาติพริกไทยดำนะคะ ก็มีความเข้มข้น หอมพริกไทยนะคะ อืม ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ นี่ก็เป็นเมนูปลาเก๋าดำนึ่งซีอิ๊วของเรานะคะ ว้าว ก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับเส้นใหญ่ทอดนะคะ ทอดใช่ไหมคะพี่ ใช่ค่ะ นะคะ ทานคู่กันอร่อยลงตัวมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะคะ ค่ะ ถึงเวลามาชิมปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วกันแล้วนะคะ ขอตักเอาส่วนเนื้อก่อนเลย เนื้อนุ่มหนึบหนับมากนะคะ ก็เส้นใหญ่นะคะ เราก็เอาปลานึ่งซีอิ๊วของเรานะคะ ไปท็อป บนเส้นใหญ่ทอดนี่ ราดน้ำเยอะๆนี่นะคะ เมนูนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งเลยค่ะ ที่จอยชอบในร้านนี้มากๆเลยนะคะ อืม อืม เย้วันนี้ก็อร่อยมากเลยนะคะ กับเชฟป้อมนะคะ สาขาพระรามสามค่ะ ก็เชฟป้อมก็อยู่ตรงนี้กับเราแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณมากเลยวันนี้อาหารอร่อยมากค่ะ
ครับผมครับผม ขอบคุณที่มาเยี่ยมเยียนครับ ขอบคุณมากครับ
ก็อิ่มแล้วนะคะสำหรับอาหารวันนี้นะคะ ก็เป็นเป็ดปักกิ่งนะคะ กับปลาเก๋าดำนึ่งซีอิ๊วกินกับเส้นใหญ่ทอดนะคะ ของร้านเชฟป้อมที่พระรามสามนะคะ ก็โดยรวมแล้วเนี่ยจอยชอบมากๆเลยนะคะจอยว่าเป็ดปักกิ่งของที่นี่เนี่ยอร่อยหนังกรอบนะคะ หอมแล้วก็น้ำจิ้มเป็ดเนี่ยก็อร่อยถูกใจมากๆ ส่วนปลาเก๋านะคะ ก็สด แบบหวานนุ่มนะคะ น้ำซีอิ๊วเนี่ยก็แบบกลมกล่อมมากไม่ได้เค็มจนเกินไปนะคะ กินยิ่งกินกับเส้นใหญ่ทอดที่กรุบกรอบแล้วเนี่ย บอกเลยว่าฟินจริงๆค่ะ ก็ใครแนะนำเออใครอยากมากินนะคะ ก็แนะนำที่นี่เลยนะคะ เชฟป้อมสาขาพระรามสามค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย